คลิปนี้ผมขอหนึ่งร้อยไลค์ให้ทุกคน โอเครีบเอาไปกดไลค์เลยนะ แล้วก็ถ้าผมเสียงแปลกๆเนี่ยผมเป็นหวัดนะ จะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนหนู เรียบร้อยแตกหนึ่ง มามามาไอ้หนูมาอีกตัวนึงมานี่ มานี่ นี่ไงโดนไป ไปไหนไปไหนเอาหนีไปไหน หนีไปไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยลุมปะเนี่ย นี่เอายืนนิ่ง not you เอาโทษทีนะผมล็อกเป้าหมายเป็นคุณแล้วอ่ะคุณก็จะไม่รอดแล้วนะ เรียบร้อยฮะตาย เอาเอาเอาอย่าแย่งครับอย่าแย่งตัวนี้ของผมครับเอาเฮ้ยอย่าแย่งครับตัวนี้ของผม ตัวนี้มันของผมครับ โอ้ยผมอยากจะรู้มากเลยนะว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันใช้อะไรคิดฮะเกมเป็นเกมอะไรครับ เกม พี วี พี แล้วคือคุณบอกว่าคุณจะมารายงานผมคุณจะมารายงานผมข้อหาอะไรครับข้อหาที่ผมไปฆ่าคุณหนอและดูก็มาส่งหน้ายิ้มอะไรก็ไม่รู้เนี่ยทุกคนลองนึกภาพตามผมนะคือ Blox Fruits เนี่ย ถ้าเราอยู่ในเขตปลอดภัยเนี่ยผู้เล่นคนอื่นจะไม่สามารถโจมตีเราได้ฮะแต่เกม Rogue Demon เนี่ยมันไม่มีเขตปลอดภัยใช่ไหมกลายเป็นว่าการที่คุณยืนอยู่เฉยๆเนี่ยคุณอาจจะโดนเปิดตอนไหนก็ได้ฮะด้วยจากใครสักคนหนึ่งในเซิร์ฟเนี่ยคือผมเนี่ยก็แค่เข้ามาหา kill ในเซิร์ฟเฉยๆฮะเพราะว่า คือปกติเนี่ยถ้าผมไม่ได้ล่าโลกเอ๋ยเนี่ยผมก็จะมาล่าคนในเซิร์ฟประมาณนี้ฮะเพื่อเพิ่มคิวของตัวเองนะแล้วมันก็บอกเลยว่า I report you ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ยตายแล้วอาการหนักกับตัวเนี้ยแต่ในที่สุดเนี่ยผมก็สามารถฆ่ามันได้นะแล้วมันก็บอกอีกว่า I will report อะไรของมันนี่แหละผมไม่แน่ใจนะมันแปลว่าอะไรนะแต่ผมบอกเลยว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันหล่อนมากเลยฮะคือแบบ อาการหนักอะผมบอกเลยแบบจะรายงานผมข้อหาอยู่ดีๆก็ไปฆ่ามันเหรอนี่เหรอผมหมั่นไส้มันฮะผมก็เลยไปฆ่ามันอีกรอบนึงนะแต่รอบนี้เนี่ยมันมัวแต่ยืนพิมพ์ฮะยืนพิมพ์อย่างนี้ก็สวยดิผมก็ตีฟรีเลยดิ หลังจากผมฆ่ามันได้อีกรอบนึงเนี่ยมันก็พิมพ์มาบอกฮะว่ามัน report ผมแล้วฮะ ด้วยความที่ผมสงสัยเนี่ยว่ามัน report ผมข้อหาอะไรฮะผมก็เลยบอกไปว่ามัน report อะไรและนี่คือสิ่งที่มันตอบมาฮะ โอ้โหไม่ยอมตอบแต่ตอบกลับมาเป็นอีโมจิหน้ายิ้มผมไม่รู้นะว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นบ้าอะไรกับอีโมจิหน้ายิ้มอันนี้นะสงสัยมันน่าจะเพิ่งกดอีโมจิเป็นก็เลยเห่อของมั้งผมไม่ยอมฮะผมต้องรู้ให้ได้ว่ามันรายงานผมข้อหาอะไรผมก็เลยถามมันไปฮะว่าข้อหาอะไรและนี่คือสิ่งที่มันตอบผมมา ผมตั้งสติฮะแล้วผมก็พิมพ์ถามมันย้ำอีกครั้งว่ามันรายงานผมข้อหาอะไรและนี่คือสิ่งที่มันทำกับผม มันคามุยผมครับทุกคนผมจะร้องไห้อะ แล้วสุดท้ายไอ้ตัวนี้เนี่ยมันก็ทิ้งคำถามให้ผมหลายอย่างฮะว่ามันรายงานผมจริงหรือเปล่า แล้วมันรายงานผมข้อหาอะไร หรือว่ามันแค่ขู่ผมเฉยๆ หรือบางทีเนี่ยมันอาจจะยังไม่รู้วิธีการรายงานเลยด้วยซ้ำนะ แต่ผมว่าเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันยังไม่ค่อยเท่าไหร่ฮะ มันต้องตัวต่อไปฮะทุกคน โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลย เพิ่งเข้าเซิร์ฟมาเนี่ยผมก็เจอคนพิมพ์คำว่า run ห้าห้าคิดนะฮะ จำคำผมไว้ทุกคน ปากแซบเท่ากับตาย ส่วนเด็กที่โดนไอ้ตัวนั้นด่าว่า run ห้าห้าคิดเนี่ย มันก็เข้ามาขอบคุณผมใหญ่นะ ซึ่งผมก็ดีใจนะเพราะว่าเด็กที่โดนด่าเนี่ยผมชอบช่วยอยู่แล้วฮะ คนที่โดนคนอื่นด่าว่า run easy อะไรประมาณนี้ผมชอบช่วยมันอยู่แล้วนะ แต่ดูเหมือนว่าตัวปากแซบเนี่ยมันยังไม่พอใจฮะ ผมก็เลยจัดให้มันอีกสักยกหนึ่งฮะ ออกเกมอีกแล้ว ผมละเบื่อจริงๆเลยไอ้พวกที่ชอบพิมพ์เนี่ย แล้วเวลาผมฆ่ามันได้เนี่ยมันก็ชอบออกเกมนะ ไม่รู้เป็นไรกันเนี่ย แต่ปรากฏว่าเด็กคนนั้นเนี่ยถามว่าผมคือใครฮะ
俺はキリト、剣士キリトだ。
โห เรานี่มันเท่จริงๆเลย หลังจากลาเด็กคนนั้นเสร็จเนี่ยผมก็ออกตามล่าโลกเอ๋อต่อเลย อ้าว ไอ้นี่พิมพ์ easy อย่างนั้นเหรอ ต้องเจอผมหน่อยแล้ว ทุกคนอาจจะคิดว่าไอ้นี่เนี่ยมันเป็นโลกเอ๋อ easy เฉยๆนะ แต่ว่าไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวรอทุกคนดูเองแล้วกันผมไม่อยาก spoil ซึ่งไอ้ตัวนี้เนี่ยเขาฆ่าได้แล้วพิมพ์ easy นะ เพราะฉะนั้นผมจะต้องกำจัดเขาให้สิ้นซากฮะ สู้กันไปสักพักเนี่ยมันก็โชว์ปาฏิหาริย์ให้ผมเห็นฮะ มันยังไม่ชนะและมันพิมพ์ easy แล้วบอกให้ report ผมฮะ ผมว่าไอ้ตัว report ก่อนหน้านี้เนี่ยอาการหนักอะนะ ไอ้ตัวนี้เนี่ยอาการหนักกว่าอีกฮะ บอก easy easy report มันเออครับทุกคนอย่าไปยุ่งกับมัน ผมบอกเลยนะ ตั้งแต่วันนี้ที่ผมเล่นมาเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยคือตัวที่เอ๋อที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นแล้วฮะ คือตัวเองพิมพ์ easy เนี่ย แล้วมาบอกให้รายงานคนที่ยังไม่ได้พิมพ์อะไรเลย มันคืออะไรอะทุกคน ใครรู้เหตุผลเนี่ยว่าไอ้พวกที่ยังไม่ชนะแล้วพิมพ์ easy ได้เนี่ย ผมจะบอกเลยนะว่าคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดมากฮะ คือแบบลองนึกภาพตามผมนะ คนที่ฆ่าได้แล้วพิมพ์ easy เนี่ย มันจะสื่อฮะว่าเราเล่นกากแล้วมันเนี่ยฆ่าเราได้ง่ายๆฮะ เพราะ easy เนี่ยแปลว่าง่าย แต่ไอ้ตัวที่ยังฆ่าไม่ได้รีบพิมพ์ easy เนี่ย มันคิดอะไรอยู่ฮะ คือแบบสมองมันนี่แบบสุดยอดจริงๆฮะ คือ คุณจะบอกว่าสู้ง่ายมากงี้หรอ แล้วคุณยังไม่ชนะเนี่ยคุณจะรีบพิมพ์ easy ทำไมฮะ ผมอยากรู้จริงๆเลยทุกคน ใครรู้ในคอมเมนต์ด้วยนะว่าไอ้พวกที่ยังไม่ชนะไอ้พิมพ์ easy เนี่ยมันคิดอะไรอยู่ และแน่นอนฮะว่าโลกเอ๋อระดับนี้เนี่ยผมจะปล่อยให้มันผ่านมือผมไปไม่ได้นะ หลังจากผมฆ่ามันได้เนี่ย มันก็สาด skill ปากยับเลยฮะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะว่าเนี่ยมันพิมพ์อะไรบ้างฮะ อย่างแรกเลยเนี่ยมันพิมพ์คำว่า report มาฮะ ให้ report ผม ข้อหาอะไรอะถามจริงข้อหาที่ผมไปฆ่าคุณเหรอ ผมอยากจะรู้นะว่ามันใช้สมองส่วนไหนคิดฮะ มันบอกว่าแบนฮะ คือแบนเน็ตเนี่ยคือมันจะให้มาแบนผมเหรอแล้วแบบเกมมันคือเกมอะไรครับ เกม พี วี พี ถึงมันจะไม่ปากแซบเนี่ยผมก็สามารถฆ่ามันได้ฮะ เพราะว่าเกม พี วี พี เนี้ยเนี่ยเราสามารถเลือกที่จะฆ่าใครก็ได้ฮะ ไม่จำเป็นต้องมาต้องปากแซบหรือเปล่านะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็บอกว่าคิริโตะ เอส เอ โอ suck คืออันเนี้ยเนี่ยผมว่ามันแบบมันเริ่มไม่ดีนะ คืออันเนี้ยมันด่ายันอนิเมะเลยฮะว่า Sword Art Online suck เนี่ย suck เนี่ยน่าจะแปลว่าแบบโง่อะไรประมาณนี้ฮะ คือแล้วก็ด่าว่า mid อนิเมะฮะ คือผมไม่แน่ใจว่ามันแปลว่าอะไรแต่ที่แน่ๆคือมันบอกว่า เอส เอ โอ เนี่ย suck ฮะ คือแบบอันนี้มันไม่ใช่ด่าในเกมนะ มันด่านอกประเด็นฮะ มันด่าไปยันอนิเมะเลยนะ คือแบบมันแบบการกระทำของตัวนี้มันสุดยอดจริงๆครับทุกคน คือแบบอย่าลอกเลียนแบบนะ มันทุเรศมากอ่ะผมบอกเลย และคือถ้าจะบอกว่าจะให้รักษาตัวนี้เนี่ย ผมบอกเลยนะว่าหมอแจ็คเนี่ยน่าจะรักษาไม่ได้ครับ เพราะว่าแบบมันสุดจริงๆอ่ะตัวเนี้ย แล้วหลังจากนั้นมันก็ออกเกมตามสไตล์เด็กเอ๋อฮะ โอเคก็ประมาณนี้แหละฮะสำหรับเด็กเอ๋อที่ผมไปถ่ายมาได้ฮะ โอเคก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ เย่